ปิ้งปลาเข็ง ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับเนาะ
อีสานบ้านเฮา
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เซียนปั่นเพิ่นมาใส่มองครับ เซียนปั่น เซียนปั่นลุ่มน้ำชี บักหอยก็หลายอยู่เลยเนาะ บักหอยเนาะ
นี่เดี๋ยว ดักเก็บหอยเหรอ
หอยครับ บักหอย โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่
ตัวเขียนหาไม้น้อย
ไม้ใส่อีก
ไม้ปักนี่
บ่ต้องปัก มัดใส่หญ้าเลย
นี่หญ้า
สิไปริมมันบ่
เอาถือ ถือ เอา
ปล่อยเลยตัวใส่มอง หยังน่ะคือจะเฮ็ดจังซั่นบัดนี้ โอ้ แกะออกก่อนนี่ อย่าพาปล่อย <laughs> คักเลยนี่นะ อย่า
พลาดทางเทคนิค นี่
ยุ่งคักแท้เนาะบัดนี้ นี่ นี่ใส่ริมนี่ นี่ริม อย่าให้มันไป
นั่นล่ะ เดี๋ยว
กายถึงงา อันนี้ ถึงอันนี้ได้ติล่ะ
อ้าวครับ กำลังกู้มอง กู้มอง มีสองเซฟครับ กำลังกู้ กู้ หมานบ่อาจารย์ ยกมือแหน่
ไปยามมองมาแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังดังไฟบุญเคียนครับ บุญเคียน เบิ่งผลงานครับ ผลงานของเซียนปั่น คือสิบ่แม่นปลาตาบอดแล่นตำมองแล้วเนาะครับ
เออ ตำมองจังได้
อันนี้เซียนปั่นกำลังเฮ็ด เสนอเมนู ส้มตำ ส้มตำ ตำบักหุ่งครับ กับปิ้งปลา ปลาเข็งแม่นบ่ครับ ภาษาไทยเขาว่าจังได๋ ภาษาไทย ปลาเข็ง ฮะ
ปลาอะไรอ่ะ
เอาพวกนี้มาขาย
ปลากัง ปลากัง
ปลาหมอตัว
อ๋อ บ้านผมปลาเนี่ย
ปลาหยังก่อน
ปลาหมอ
ปลาเข็ง
เนี่ย
พอใจในผลงานบ่ได้ยังไง เอาต่อว่านี่ ไม่ผ่านไม่ผ่านเลย บ่ผ่าน ฝากท่านผู้ชมติดตามเนี่ย ติดตาม ตอนนี้กำลังจิตมือสังหารครับ
ล้างน้ำ
มันขึ้นเขาขอซื้อได้นอนหรือจังได มันขึ้นเขาขอซื้อมันหรือจังไดหรือมันเหลือตำหนิหรือจังได
มันได้ตู้บุญให้อีก
โอ้ มาทานกับวิธีเอาน้ำออก ใส่ตะแกรงย่างปลาเลย
อ้าว กูนี่ล้างแล้ว
นี่จังไดบัดนี้
เกลือ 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 พริกบับ พริกบับเลยปะ
เออ เอา นั่นละ ทางหัวมันนำนี่
ลงเตาแล้วนะครับ ลงเตาแล้ว
ลงเตาแล้ว เซียนเคนครับ เซียนเคน เซียนบุญเคน โอ้ย ลุ่มน้ำมูล เซียนเคนลุ่มน้ำมูล
ว้าย เกลือบ่พอเดี๋ยวนี้ คนเกลือมาอีก นี่ปัน บ้านมีเกลือไหม
มันบ่ทันตายมันยังเด็ก ตามบ่ปันเนาะ
เหลืองมาห้อยเลย
ภัตตาคารบ้านทุ่งนี่เลยนี่
ยังไม่หอยเลย
ผ่านบ่
ไปสุดยอดเลย
ไฟแห้งย่านแม่นว่าไหม้ก่อนสุกอยู่ดอกครับ เบิ่งทรงๆ บ่แม่นสุกเลยเด้คือไหม้เลยใกล้สุกไปเลยนะ ไหม้ไปเลย เออเนี่ยเอาพวกทางกลางนี่ออกไปทางนอกนอก เออ เอาพวกนั้นเข้ามา
อ๋อ ปลามันตาย
สุกแล้วครับตอนนี้
แล้ว
ผ่านบ่
ไป ยอดเลย
เมนูกินกับหยังครับ
ปิ้งปลาเข็งตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับเนาะ
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา อยู่ไสก็บ่ลืมดอกแม่นบ่วิถีชีวิต
ไป
มาอยู่ไกลบ้านก็บ่ลืมคือเก่าล่ะ
มันนี้ให้มันแห้งก่อนแป๊บนึง ยอด มามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ข้าวเหนียวคำปม คุยตำหุ่ง ตำหุ่งตำหุ่ง มากเลย ปิ้งปลาเค็งตำหุ่งสุดยอดได้เลยเนาะ
ปิดสูตรปิดสูตร แซ่บแล้ว ผ่านผ่านผ่าน
เนื้อปลา สุดยอดกรอบดีครับ มาถึงอย่างเลย
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ถ้ามีปูมันผ่านนั่นนะ งานนี้ก็จะไม่มีใครกินครับ
เนื้อปลาคอ มันมาสุด
ชิมดูอร่อยไหมไป ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะไปหามาให้กินอีก สองตัวก็อยู่แล้ว โอเค
ปลาเข็งนั่นไม่ใช่ปลาหมอนะ พี่บ้าน
หมอ
ปลาเข็งโยงปลาเข็งปลาหมอ
นี่
แถวบ้านเขาเอื่นว่าปลาขิงแต่ว่าภาษากลางเขาเอื่นว่าจะปลาหยังปลาหมอบ่
มันจะไหนมันมีใครอ่ะ
มีอ่ะมีอย่างไร
ไว้ส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ